ผู้ที่มีปัญหาผมร่วงผมบางผมน้อยลามิร่าหยุดผมร่วงเร่งผมยาวโทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ แปด สี่ เจ็ด เก้า แปด
ขอเชิญสั่งจองบูชาสุดยอดวัตถุมงคลแห่งปี เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ รุ่นแรกแก้วสารพัดนึก อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี หน้าปัจจุบันเจตนาดี พิธีขลัง พุทธศิลป์เลิศล้ำ ไม่ซ้ำเหรียญรุ่นใดที่สร้างมา บูชาสั่งจองได้ตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และขอเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน มาร่วมงานพิธีมหาพุทธาภิเษกในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อุโบสถวัดบ้านไร่ ตั้งแต่เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไป ซึ่งครั้งนี้มีสุดยอด สาม เกจิชื่อดังแห่งยุค อาทิเช่น หลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อทองสุทธสีโล แห่งวัดพระพุทธบาทเขายายหอม จังหวัดชัยภูมิ และหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์แห่งวัดประดู่ จังหวัดสมุทรสงคราม เข้าร่วมปกอธิษฐานจิต ปลุกเสกก่อเกิดเป็นมหามงคลวัตถุ รุ่นแก้วสารพัดนึก คนดวงดีต้องพก คนดวงตกต้องใช้ คนเจ็บไข้ต้องบูชา สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์สมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ศูนย์ สอง หก หก แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเชิญสักการะองค์มหาเทพศักดิ์สิทธิ์ตามแบบฉบับของศิลปะไทยและศิลปะจากชมพูทวีปงานวิจิตรศิลป์อันวิจิตรงดงามสนใจเข้าชมสักการะองค์มหาเทพเช่าบูชาสั่งงานประติมากรรมคุณภาพทุกชิ้นงานพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราถนนกาญจนาภิเษกเยื้องเดอะมอลล์บางแคและถนนพระรามสองซอยยี่สิบห้าโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 สาม ห้า สาม ศูนย์ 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 แปด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง แปด พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราร่วมกับรายการสัมผัสที่หกขอเชิญร่วมเช่าบูชาล็อกเก็ตพระราหูที่เข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์จากวัดศรีสะทองหรือวัดราหูจังหวัดนครปฐม โดยมีมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ผงธูปผ่านพิธีกรรมจากประเทศอินเดียศรีลังกาเนปาลทิเบตผงเนื้อว่านร้อยแปดและเกศาของหลวงปู่แหวนกายเกจิอันเลืองเวทจากประเทศกัมพูชาสนใจสั่งจองได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ สาม สาม ศูนย์ สี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับรายการสัมผัสที่หกรายการที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ครับท่านผู้ชมสามารถสื่อสารกับทางรายการได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้หรือจะชมย้อนหลังได้จากทาง เฟซบุ๊ก ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับวิหารเซียนที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งวิหารแห่งนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวนมาก ครับท่านผู้ชม ถ้าท่านกำลังทุกข์ร้อนหรือ อารมณ์ไม่ค่อยดีจิตใจไม่ค่อยปกติแล้วก็ ไปที่วิหารแห่งนี้นะครับไปแล้วไปทำบุญทำทานไปชื่นชมไปไปชมเซียนต่างๆไปขอพรท่าน นะครับแล้วกลับมาท่านจะอารมณ์ดีแล้วก็มีพลัง ไปต่อสู้กับชีวิตไม่เชื่อลองดูนะครับซึ่งคุณธนงทองตุ้ยหรือจ่าหมงของเราก็จะพาไป นะครับชมที่จังหวัดชลบุรี เชิญรับชมครับ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่หน้าบริเวณวิหารเซียน จังหวัดชลบุรีด้านในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามเข้าไปชมได้เลยนะครับเชิญครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเมื่อเราเดินเข้ามายังวิหารเซียนเราจะพบองค์เทพต่างๆเทพต่างๆซึ่งตั้งให้สำหรับคนได้เข้า ได้รับทราบว่าในมีอะไรงดงามมากมายครับ ไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมตรงนี้บริเวณที่เราจะเข้าด้านในครับไปดูว่ามีองค์เซียน อะไรมั่งอยู่ด้านในครับตามมาครับผม ชาวจีนที่ได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารแห่งพระมหากษัตราธิราชเจ้า ซึ่งได้อาศัยอยู่ภายใต้ร่มแห่งพระบวรพุทธศาสนาในพื้นแผ่นดินไทย ก็ได้นำเอารากฐานศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิมของตนมาสู่สังคมสยาม จนหลอมรวมเป็นรูปแบบใหม่แห่งศิลปะวัฒนธรรมไทยจีนอย่างน่าสนใจ ของชนชาติทั้งสองได้เชื่อมโยงต่อเนื่องกันเป็นสายสัมพันธ์อันแนบแน่นตั้งแต่ระดับรัฐสู่ระดับประชาชน ขอเชิญสั่งจองบูชาสุดยอดวัตถุมงคลแห่งปี เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ รุ่นแรกแก้วสารพัดนึก อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี หน้าปัจจุบันเจตนาดี พิธีขลัง พุทธศิลป์เลิศล้ำ ไม่ซ้ำเหรียญรุ่นใดที่สร้างมา บูชาสั่งจองได้ตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และขอเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน มาร่วมงานพิธีมหาพุทธาภิเษกในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อุโบสถวัดบ้านไร่ ตั้งแต่เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไป ซึ่งครั้งนี้มีสุดยอด สาม เกจิชื่อดังแห่งยุค อาทิเช่น หลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อทองสุทธสีโล แห่งวัดพระพุทธบาทเขายายหอม จังหวัดชัยภูมิ และหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์แห่งวัดประดู่ จังหวัดสมุทรสงคราม เข้าร่วมปกอธิษฐานจิต ปลุกเสกก่อเกิดเป็นมหามงคลวัตถุ รุ่นแก้วสารพัดนึก คนดวงดีต้องพก คนดวงตกต้องใช้ คนเจ็บไข้ต้องบูชา สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์สมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ศูนย์ สอง หก หก แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง
รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหววงการพระเครื่องก่อนใคร กับหนังสือพระสุวรรณภูมิ และพบกับอาจารยบูชา พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่จะทำให้คุณได้รู้ลึกเรื่องราวแห่งพลังศรัทธา และลุ้นรับวัตถุมงคลล้ำค่าทุกเดือน พบกันทุกต้นเดือนที่แผงหนังสือชั้นนำ และที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา หนังสือพระสุวรรณภูมิ ความจริงข้อมูลข่าวสาร ด้วยความเที่ยงตรงยุติธรรม
พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตรา เชิญสักการะองค์มหาเทพศักดิ์สิทธิ์ตามแบบฉบับของศิลปะไทย และศิลปะจากชมพูทวีป งานวิจิตรศิลป์อันวิจิตรงดงาม สนใจเข้าชมสักการะองค์มหาเทพ เช่าบูชา สั่งงานประติมากรรมคุณภาพทุกชิ้นงาน พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตรา ถนนกาญจนาภิเษก เยื้องเดอะมอลล์บางแค และถนนพระรามสอง ซอยยี่สิบห้า โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 สาม ห้า สาม ศูนย์ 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 แปด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง แปด พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราร่วมกับรายการสัมผัสที่หกขอเชิญร่วมเช่าบูชาล็อกเก็ตพระราหูที่เข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์จากวัดศรีสะทองหรือวัดราหูจังหวัดนครปฐม โดยมีมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ผงธูปผ่านพิธีกรรมจากประเทศอินเดียศรีลังกาเนปาลทิเบตผงเนื้อว่านร้อยแปดและเกศาของหลวงปู่แวนกายเกจิอันเลืองเวทจากประเทศกัมพูชาสนใจสั่งจองได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ สาม สาม ศูนย์ สี่ วิหารเซียนหรืออเนกกุศลศาลาเป็นแหล่งรวบรวมงานศิลปะไทยจีนชั้นสูงที่สำคัญยิ่งของประเทศไทย อาคารใหญ่มีรูปทรงแบบวิหารจีนสูงสามชั้น มีกลุ่มศาลาเก๋งเป็นบริวารโดยรอบ ตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งปลูกสร้างมีทิศทางถูกต้องตามหลักวิชาภูมิลักษณ์หรือฮวงจุ้ย ส่วนการประดับตกแต่งภายในอาคารเป็นไปตามคตินิยมและความเชื่อทางเทววิทยาของชาวจีนจึงเป็นงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างสูง ครับนี่คือรูปปั้นวิถีชีวิตชาวจีนพื้นบ้าน ประติมากรรมรูปหล่อร่วมสมัยครับที่สมัยโบราณชาวจีน เป็นวิถีชุมชนที่เขาต้องดำเนินการแต่ละวันครับ บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบห้ารอบ โดยอาจารย์สง่า กุลกอบเกียรติ ให้ก่อสร้างวิหารเซียนขึ้น ในบริเวณโครงการพัฒนาพื้นที่วัดญาณสังวราราม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ใช้พื้นที่ประมาณเจ็ดไร่ การดำเนินงานในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานฤกษ์ในการก่อสร้างใช้เวลาทั้งหมด สี่ ปี หก เดือน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดวิหารเซียน หรืออเนกกุศลศาลา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ครับท่านผู้ชมผ่านไปนะครับเรื่องราวของวิหารเซียน ลองไปกันดูนะครับถ้าไปไม่ถูกก็ถามคนแถวนั้นดูนะครับ ไปถูกแน่นอนใครๆก็รู้จักนะฮะวิหารแห่งนี้ในจังหวัดชลบุรีรู้จักกันหมด ครับท้ายรายการก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับล็อกเก็ตพระราหูที่ปลุกเสกเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับปลุกเสกในวันที่ราหูย้ายราศีนะครับซึ่งมีมวลสารมากมายไม่ว่าจะเป็นดินจากประเทศอินเดียเนปาลและเกศาของหลวงปู่เวงกายเกจิดังแห่งกัมพูชา และก็ยังมีว่านร้อยแปดบทผสมรวมกันและปลุกเสก บรรจุไว้ในล็อกเก็ตแห่งนี้และก็ผ่านพิธีกรรมที่วัดราหูนครปฐมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม <coughs> ก็สำหรับผู้ที่ ที่ทางรายการได้ทำขึ้นนั้นเพื่อที่ว่าจะ เพิ่มกำลังใจให้กับผู้ที่ดวงตกในปีนี้นะครับเพราะว่าปีนี้ก็หลายคนก็ดวงจะไม่ดีเมื่อราหูย้ายเข้ามาตรงนี้นะโดยเฉพาะเท่าที่รู้มาผู้ที่เกิดในปีเถาะ นะครับให้ระวังไว้ ก็สำหรับพระราหูองค์นี้ใครที่ดวงตกก็อาจจะช่วยดึงขึ้นมาได้นิดนึง ใครที่ดวงดีก็จะเสริมขึ้นนะครับ ก็ลองนำไปบูชาดูองค์ละราคาไม่เท่าไหร่สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ สาม สาม ศูนย์ สี่ นะครับลองโทรไปสอบถามดูครับแล้วท้ายรายการนี้ก็ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ
พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราร่วมกับรายการสัมผัสที่หกขอเชิญร่วมเช่าบูชาล็อกเก็ตพระราหูที่เข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์จากวัดศรีสะทองหรือวัดราหูจังหวัดนครปฐม โดยมีมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ผงธูปผ่านพิธีกรรมจากประเทศอินเดียศรีลังกาเนปาลทิเบตผงเนื้อว่านร้อยแปดและเกศาของหลวงปู่แวนกายเกจิอันเลืองเวทจากประเทศกัมพูชาสนใจสั่งจองได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ สาม สาม ศูนย์ สี่ พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเชิญสักการะองค์มหาเทพศักดิ์สิทธิ์ตามแบบฉบับของศิลปะไทยและศิลปะจากชมพูทวีปงานวิจิตรศิลป์อันวิจิตรงดงามสนใจเข้าชมสักการะองค์มหาเทพเช่าบูชาสั่งงานประติมากรรมคุณภาพทุกชิ้นงานพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราถนนกาญจนาภิเษกเยื้องเดอะมอลล์บางแคและถนนพระรามสองซอยยี่สิบห้าโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 สาม ห้า สาม ศูนย์ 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 แปด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง แปด ขอเชิญสั่งจองบูชาสุดยอดวัตถุมงคลแห่งปีเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่รุ่นแรกแก้วสารพัดนึกอายุ เก้าสิบเอ็ด ปีหน้าปัจจุบันเจตนาดีพิธีขลังพุทธศิลป์เลิศล้ำไม่ซ้ำเหรียญรุ่นใดที่สร้างมา บูชาสั่งจองได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมาร่วมงานพิธีมหาพุทธาภิเษกในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อุโบสถวัดบ้านไร่ตั้งแต่เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไป ซึ่งครั้งนี้มีสุดยอด สาม เกจิชื่อดังแห่งยุค อาทิเช่น หลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อทองสุทธสีโล แห่งวัดพระพุทธบาทเขายายหอม จังหวัดชัยภูมิ และหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์แห่งวัดประดู่ จังหวัดสมุทรสงคราม เข้าร่วมปกอธิษฐานจิต ปลุกเสกก่อเกิดเป็นมหามงคลวัตถุรุ่นแก้วสารพัดนึก คนดวงดีต้องพก คนดวงตกต้องใช้ คนเจ็บไข้ต้องบูชา สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์สมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ศูนย์ สอง หก หก แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง